สวัสดีนะครับวัยรุ่นดาวนาเมกนะครับ หลังจากที่พี่ได้ลงคลิปซื้อ ID Free Fire 10 บาทไป ก็มีหลายคนทักมาหาพี่นะว่าแบบจะมาขอซื้อต่ออุ้ยทำไมหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าพี่แม่งโคตรซื้อแบบโคตรจะคุ้มดวงโคตรจะดีกดเข้าไปดูนะครับ คนดูมายมมาดูคลิปพี่กดไลค์ไปทั้งหมดตั้ง 4,000 ไลค์อ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันได้มีแบบเด็กน้องคนหนึ่งอ่ะพี่แบบน่าสนใจพี่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้พี่ก็เลยว่าจะมาปล่อยรหัส 10 บาทที่พี่ไปซื้อมา น้องเขาก็ได้ทักพี่มาแม่งตั้งแต่ตี 5ละพี่ผมตามมาจากคลิปนี้ครับ คือผมสนใจรหัสอะครับ มันฮะสนใจแลกรหัสกับผมได้ไหม
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังเท่ๆ กดสมัครสมาชิก VIP เพียงแค่ 50 บาท ใครที่กดสมัคร VIP จอแจ๊จะได้รับเสื้อ limited จากช่องแป๋มวัดดวงไปด้วย 1 ตัว ไม่พอแค่นั้นสมาชิก VIP จะคอมเมนต์เวลาพี่แป๋ม stream ได้อีกด้วย รีบๆสมัครกันล่ะ เร็วๆนี้แล้วเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือรหัส 10 บาทที่พี่ซื้อมา คือน้องเขาจะมาขอแลกรหัสกับพี่ก็คือรหัสต้องตึงพอตัวนะ เพราะว่าไอตัว 10 บาทพี่นี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ทุกคนดูฮะ ชุดนี้ชุดนักแข่งนะครับ หายากซะด้วย แถมที่พี่ลองดูผ่านๆแบบหัวบาวันก็แบบชุดก็ค่อนข้างจะตึงพอตัวอยู่นะ คาบุกิก็มีนะครับ และที่สำคัญมีหมวก F นะฮะทุกคน ซึ่งหมวก F เนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นของแร คือหาใหม่ไม่ได้ครับหมวก F อะแค่นั้นแหละ แล้วน้องเขาจะมาขอแลกกับพี่ รหัสก็ต้องน่าสนใจพอตัวแหละ เดี๋ยวเราไปดูรหัสที่น้องเขาส่งมาให้พี่ดู ทุกคนก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าพี่จะแลกดีหรือเปล่า อันนี้ก็ส่งมา อันนี้พี่ไม่รู้นะครับว่าเป็นเสื้ออะไรนะ อาจจะ น่าจะแลนะ เสื้ออะไรวะเดี๋ยวทักถามน้องเขาก่อนละกัน ชุดที่ใส่มาให้ดูชุดอะไรครับน้อง พี่ก็งงเหมือนกันนะครับว่าชุดกระดูกมันคือชุดอะไร มันคือชุนแลครับพี่ ฮะ ชุนแลคืออะไรวะคนดู ฮะ ชุดแลเหรอวะหรืออะไรครับ ชุนแลแม่งพิมพ์มาสักพี่แบบไม่กล้าแลกเลยนะ ของซีซั่น4ไม่เอากลับมาขายครับ อ๋อ ของซีซั่น4ของแล อ๋อ ไม่เอามาขายแต่แจกฟรีใช่ปะพี่ว่าได้ใช่นะครับ แล้วก็ดาบที่น้องเขาถือนะครับอันนี้จะเป็นดาบมาใหม่ แสดงว่าวันนี้ก็เพิ่งจะเติมเกมไปสดๆร้อนๆนะ ดาบอนิเมะแม่งเท่อยู่นะ เอาจริง ชุดนะครับ มีหัวฟ้า ผ้าปิดปากสีทอง แล้วก็จะเป็นชุดคลุม พวกนี้เป็นของสิทธิ์ขั้นสูง ก็ลูกซองนะฮะ ลูกซองไฟ เอามาอวดเพื่ออะไรครับน้อง ลูกซองไฟมันสมัยไหนครับเนี่ย มันนานแล้ว เขามีการทั่วเซิร์ฟแล้วครับ ตอนเนี้ย แล้วก็เป็นลูกซองม่วงนะครับ ซองม่วงนี่ถือว่าของดีอยู่ นักแข่งเล่นกันบ่อย ชุดก็จะมีกระปอมชมพู กระปอมเขียว แล้วก็ปลาฉลาม ตัวละครก็ งั้นๆนะพี่ว่างั้นๆอ่ะหน้ากากก็จะเป็นผ้าปิดปากอุ้ยไอ้หน้ากากพวกนี้พี่ไม่ค่อยรู้จักนะคนดูแล้วก็มีหน้ากาก แรงแดงด้วยหน้ากากเวนอม มีครบนะครับมี2อันเลยแล้วก็เป็นกล่องลูกซองไฟซึ่งพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะอวดทำไมกล่องลูกซองไฟนี่น้องจะอวดทำไมครับฮือฮัลโหล เดี๋ยวพี่ถามก่อนละกันอุ้ยมีการพิมพ์ต่อมาด้วยนะของแร่ของแร่ของแร่เยอะนะครับพี่อยากแลกกับผมไหมครับของแร่อะไรครับพี่เปิดดูกับคนดูเนี่ยเจอแต่ของฟรี ของแร่ตรงไหนวะไม่ว่าเจอแต่ของฟรีนะอันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรสำหรับพี่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันมันไม่มีอะไร skin อันนี้แม็กลาเรนน่าจะของ rare นะสีส้ม เดี๋ยวถ้าพี่มีตังค์พี่ไปจัดมาสักคันกางเกงครับกางเกงไม่รู้ว่าอะไร rare ไม่ rare เหมือนกันนะพี่ก็ไม่รู้พอดีพี่มีหลายรหัสเกินนะครับไม่รู้ว่าอะไร rare อันนี้เสื้อกระดูกเสื้อกระดูกอ๋อ เสื้อ rare ที่น้องเขาบอกว่าซีซั่น4นี้ท่าทางโอ้ท่ากุหลาบ มีท่ากรอบทองท่าเดียวนะครับก็คือท่ากุหลาบที่เหลือนี่ท่าฟรีหมดนะพี่ดูทรงโอ้โหเป็นท่าชมพูเฮ้ยมีท่าเต้นไก่ด้วยว่ะอันนี้ของ rare นะครับ GM ไม่เอากลับมาขายท่าไก่น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวพี่ขอดู ID พี่บ้างแล้วกันนะว่ามีท่าไหนบ้างนะคนดูแต่เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าพี่ก็ซื้อมาแค่10 บาทโอ้โห ID 10 บาทพี่แค่เปิดมาท่ากรอบทองก็มีเยอะกว่าแล้วครับโอ้ดูดิท่าตัดดาบท่าชกมวยตะกาเลเวล7โอ้โหถ้าหัวใจก็มีครับน้องเอ้ยท่าเต้นนะครับท่าใส่แว่นพี่อะท่ากรอบทองมีโคตรเยอะนี่อันนี้ท่าแชมป์โลกครับคอปป้ามีครบแค่นั้นแหละท่าแรก็ยังมีอ่ะวันพันแมนวันพันบูย่านี่ไม่แรนะถือว่าธรรมดาไปแล้วนะครับอันนี้ถือว่าแรอยู่เป็นทรชนปล้นโลก ท่าโปรยตังค์ครับพี่นี่โปรยเหรียญ10นะน้องๆโอ้โหแล้วไอดี10 บาทพี่แม่งท่าโคตรเยอะเยอะกว่าท่าของน้องเขาอีกนะไม่รู้ว่าพี่จะแลกดีหรือเปล่านะครับนี่เราขอดูขอคิดดูอีกทีแล้วกันนะทุกคนดูดิมีว่าท่าแง้นมอไซค์เฮ้ยน้องเขาแม่งเด้งแชทมาโคตรรัวแล้วผมทำไงหรอครับอยากได้รหัสใน YouTube ขอฟรีฮะแลกกับผมเถอะครับให้ผมฟรีก็ได้นะโอ้กูขำเลยครับอีห่ามาทรงเกียนแน่นอน ทรงเกียนแป้งโปรไฟล์ก็เปิดหน้าเฟซไปแม่งก็ไม่มีอะไรนะคนดูรองเท้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรหัสที่น้องเขาส่งกันมาต่ออันนี้จะเป็นรองเท้าไม่มีรองเท้าอันไหนสะดุดตาพี่เลยนะครับถือว่าผ่านไปไกลๆนี่ครับผมโอ้ยเกินไปไหมอันเนี้ยอ๋ออันนี้อันเก่านี่หว่าอ๋อกลับเอาหมดแล้วเหรอส่งมาหมดแล้วเหรอครับมีแค่นี้อ๋อผ้าปิดปากผ้าปิดปากก็ฟังเจนตายหรอก็อาจจะแลอยู่นะเพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นนะครับพี่เล่นไม่ทันก็น่าจะแลพอตัวเดี๋ยวพี่คิดแป๊บหนึ่งว่าจะแลกดีไหมนะคนดูลองคอมเมนต์มาดิว่าแลกดีไหมผมบอดได้เกียนครับผมอยากได้จริงๆ FC พี่มา10 ปีแล้วพี่ ว่า พี่ขอตัดสินใจว่าพี่ขอไม่แลกแล้วกันนะคนดูแม่งไม่คุ้มเลยเอาจริงๆพี่ว่าไม่แลกดีกว่าครับของน้องแม่งไม่มีอะไรเลยอ้าวยังไม่จบ สงสัยอยากจะได้จริงนะเนี่ยแล้วผมทำไงครับถึงจะได้รหัสขอซื้อต่อได้ไหมพี่ไม่ขายมันของพี่อ่ะมีหมวกเอฟของแรนะเว้ย หมวกเอฟมันหาซื้อไม่ได้นะครับมันหาสุ่มไม่ได้แล้วตอนนี้ผมมี 5,000 เฮ้ยเงินมีจริงหรือเปล่าครับเหมือนน้องเขามันจะไม่ยอมจบนะครับคนดูอยากได้จริงขอซื้อ 5,000 บัตรทูได้บ่ครับโอ้โหชัดเจนกูขำรอเลยครับ ทรงเกียน-1 -1 อย่างเงี้ยจะมาซื้อไอดีด้วยบัตรทูแค่นี้แม่งก็เกียนละมีแต่ธนาคารแบบน้อง เลขธนาคารมาเลยครับเฮ้ย โรเจอร์กัปตันโรเจอร์ตอบพี่มาสิทำไมน้องเขามันใจถึงจังเลยวะเดี๋ยวพี่จะลองส่งเลขธนาคารไปดูนะ
15 minutes later.
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 คือแบบเห็นน้องเขาเงียบไปนานนะครับไม่อยากจะเชื่อว่าจะมาจริงนะเว้ยโอนให้พี่ไป 5,000 บาทเว้อโอ้โหนี่มันจุดจบวัยรุ่นทัวร์เลตปะนี่ จุดจบวัยรุ่นบัตรทูนะครับอีเหี้ยขนาดพี่ว่าจะไม่ขายแล้วนะครับพี่ว่าจะไม่ขายไม่แลกแล้วนะมันไม่คุ้มนะแต่ว่าน้องเขาแม่งโอนมาให้พี่จริงครับ 5,000 เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องบอกลา ID พี่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนซื้อมา10 บาทขายได้ 5,000 คุ้มนะพี่ว่าจะเปิดร้านขาย ID ดีไหมฮะน้องๆพี่ต้องบอกลา ID สิทธิ์ขั้นสูงพี่แล้วนะครับขั้นทอง bye bye ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยคลิปใหม่มาทุกวันนะครับ 5:15 ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี แล้วเจอกัน